จัดอันดับสัตว์ที่คิดว่าสู้ได้ ใน5คนนะในดิสมีกี่คนนะ4คน4คนนะ รอลุมตัวเนี้ยตัวเดียวสู้ได้หรือเปล่า เห็นไหม
ครับ
รับทราบ
เราต้องเอา tier ตั้งชื่อ tier เอา tier แรกชื่ออะไร
สู้ไม่ไหว
อันบนสุดคือสู้ไม่ไหวอ่ะ
ง่ายยังวะ
ตอนแรกอะ
สู้สุดชีวิต
<laughs> อุ้ย แต่ถ้าลองลงมาสู้ไม่สุดชีวิต นี้
เอาได้ สู้ สุดชีวิต
สดนะก่อน
ไม่เอา
สู้สดชีวิต
เอาเป็นแบบว่า
สู้เต็มที่ สู้ครึ่งแรง
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
ยอ มเลีย ไอพีแทน tier แรก้
โอ ย
ไอพีหาย
ลืมเนาะลืมคำว่าพี ยอมเลียไอที tier ที่สอง เอาไปแหละ
ยอมเลียไอ้ก๊อต โอ้มาจัด tier list ไอติมหรือ
เฮ้ย
ไม่ใช่เสียงชนะ
เปล่าเนี่ย
เออ
สู้สัตว์จริงเหรอ
ไอติมวอลปะเนี่ย
อืมยี่ห้อไหนอร่อย
เออ
ไอ tier ที่สองเอาเป็น กลางกลาง ปลายลิ้นนะ tier สองปลายลิ้น
แล้วก็ มี alligator ด้วยไอ้เหี้ยมึงดูขวาล่างเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันอ้วนอย่างวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมังกรคอมโมโด
มันจะวิ่งตามกูไม่ทัน กูวิ่งเร็วมาก
โอ้
เอาเสียสาวคือสูสีฟันดาบอะ
ถ้าเกิดจระเข้วิ่งสองขา วิ่งไม่ทันกูเลย
ไม่อยากนึกภาพเลย
ไอ้จระเข้
ไม่ยังไงวะ
นี่เหมือนจิ้งจกอ่ะพี่ จิ้งจกอีกัวน่าที่มันอยู่ทะเลทราย
อ๋อไอ้กิ้งก่านะ
<laughs>
วิ่งสองขาเชิดคอเชิดเชิด
อันนี้แบบซ้อมลงมาก็คือ ส่งแบบ
ดู
ไอ้ก๊อตคนเดียวพอ
ดูซีฟันดาว
มันต้องมีที่สู้ไม่ได้ด้วยดิอ๋อเออว่ะ
นี่ไงยอมเลียไอพีอ่ะก็คือสู้ไม่ได้คือแบบว่า
อยู่บนเนี่ยเออเออถูกแล้วถูกแล้ว
กูสู้กับปลาวาฬเพชฌฆาตได้นะมึงดูถ้าเกิดมึงไม่รู้นะ
ไหวชิว
โอ้ถ้ามึงไม่รู้นะ
เมื่อวานก่อนนี่กูดำน้ำลงไปเนี่ย
นี่อันสุดท้ายเป็นไอ้ก๊อต
ปลาวาฬกระเต็นกระจุยหมด
ประมาณสายลับปะ
กูขี้ในน้ำ
มาตัวแรก lobster คิดว่า
โอ้โหย
ชิวเลย
ไหวชิวเลยอะพี่
โอ้ก๊อตคนเดียวพอเลยป่ะอันเนี้ย
เออก็คนเดียวพอ
แต่ก็คนเดียวก็พอ
ไม่กูกลัวล็อบสเตอร์กูให้นะยอมเลี้ยงหี
เดี๋ยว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 
ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่มีนะไอยอมเลียอะไรนะ
พี พี พี
จอพียอมเลียพีเลย
โอเคงั้นจัดไหวชิวเพราะไอ้ก๊อตสู้ไม่ไหว
เออก็สู้ไม่ไหวถ้าอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆอ่ะจะเล่าให้ฟังเคยเจอกุ้งอ่ะกุ้งมันหนีบมือได้นะเว้ยเอาจริง
โอ้ย มาตัวต่อไปมาลาย
เนี่ยมาลาย
มาลายว่าไงอ่ะ
โอ้
เขาบอกว่ามันดีดคนตายได้อะ
ปลายลิ้นนะพี่
โอ้ปลายลิ้นโอเคปลายลิ้น
เออ
ม้าลาย
แต่เราลุมเลยนะเว้ย
เออเราลุมสี่อะแต่ว่ามือเปล่านะ
แต่ ไอ้พวก ไอ้พวกนี้มันอยู่กับเป็นฝูงครับพี่
ไม่มันอยู่ตามทางเท้า
ไม่เอาแบบเอาตัวเดียวอ่ะ
ทางตาโพ่งพี่ผมก็เห็นรูปอยู่มันเป็นยังไง
ทำไมมันอยู่ตามทางเท้าเว้ย รถจะไม่จอดให้เราด้วยถ้าเกิดเป็นในไทย
แต่ถ้าเราโดนชนอะ
งั้นเอาสูสีฟันดาบพอไอ้เหี้ย
ถูกกฎหมาย
ต่อไป
โอ้ย
โอ้โหกวางไอ้ก๊อ
กวาง
โดนเสียบนะโดนเสียบนะ
ตไหว ไอ้โอ้ยชิวเลยไอ้ก๊อตอะผมเห็นมันยิงทุกวันอะเนี่ย
โอ้ย เฮ้ยใช่
ฮะเดี๋ยวนะ
เออ
จริงมันเอาอวดภาพมาอวดผมด้วยแบบยิงเข้าช่วงปอดหัวใจมันอย่างเงี้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ก็คนที่ไหนเนี่ยนอร์เวย์นะนอร์เวย์ปะเนี่ย
ไม่เกมเนี่ย
โอ้มันไปทุกไอ้ก๊อตไหวชิวพี่เออไอ้ก๊อตคนเดียว
อะไรผม
ตอนไหวชิว
ผมว่ามัน ทุกวันเนี้ย
กิ้งก่า
โอ้ย ไหวชิวไอ้ก๊อตชอบ
กูจับหักคอเลยอะ
โอ้โห
วาง วิ่งไปจับไล่จับเลยปีสองคน
โอ้โห
โหดจัง
นี่ตัวนี้
โอ้ย
อันเนี้ยกูบอกเลยคือกูกลัวมากเลยตัวเนี้ยแบบไม่ชอบเลย
หมี
ยอมเลีย ยอมเลียบอก
สูสีฟันดาบพี่เดี๋ยวผมแทงให้ไอ้ก๊อตอะ
โอ้ ย
อืม
ไอ้ก๊อตก็
ไอ้เหี้ยไม่เก่งกันจังวะ
เอ้ย
มันก็เหมือนแรปเตอร์แหละเราก็เอามือ
เฮ้ย
เราล่อมันได้
เหี้ย
ใช่ ผมล่อมันได้ไอ้ก๊อตเป็นตัว
มือหาย
damage ก็คือแบบผมโกงให้มันอ่ะ มันก็ใส่ผมเหมือนโกลเด้นแล้ว
โอเค ถ้าพูดมานะ ไอ้เหี้ยพูดมากูเห็นภาพแล้วแต่กูว่าภาพไม่เป็นอย่างนั้นแน่ไอ้เหี้ย
ใครไปรู้พี่สมัยก่อนเขาอาจจะใช้วิธีนี้ก็ได้ในการล่าแมงมอสอะ
เฮ้ย แต่เรามือเปล่านะเว้ยเรามือเปล่านะ
พอมันโกงปุ๊บ ใช่พอไอพี
นั่นแหละ
นี่ไป
แค่โกง
ตีมาได้ยังไง
หมีมันก็มีอารมณ์แล้ว
ไปลิ้นเปล่าล่ะอาจจะแบบ
พี่ดูหน้าหมีดิ มันยังมองผมในจออยู่เลยเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย
ก็อ้อมไปข้างหลังมันแต่กูก็กอดมัน
แหมแล้วก็ซ้อนแบบแต่งตัวเป็นแพนด้าพี่มีแน่เห็นไหมมันอยู่ทางขวา
โอเคโอเคถือว่าพวกเองสองคนยังสู้ได้แบบมีสี่
สู้ได้พี่สู้ได้
ล็อกแขนล็อก
ถ้าพี่ไม่เชื่อผมถ่ายคลิปกับไอ้ก๊อตก็ได้พรุ่งนี้
โอ้โห
โอเค อ่ะพี่โบว่าไง
โอ้
จมเรียนนี่วะ
ยำเลีย
เออมันกัดไอ้เข้ตายได้เลยด้วย
โห เออ
คือ
อาจารย์ร้องเพลงให้ฟังตลอดเลย
อันนี้ คือไง
ฮิปโป
ฮิป
เนี่ย
ฮิต
ฮิป
ฮิต
ไอ้จิงโมโตโมโต้ไลยู
ฮิป
โอ้โห
เคยเห็นปะ
โอ้โหตัวมันใหญ่
โอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่
โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอาย
แค่เพลงมันก็น่ากลัวแล้วไอ้ผี
ไอ้เหี้ยมันเดินอุ้ยอายเลยกู
ตะละลาตะละลาโอ้โหขนลุกเลย
น่ารัก
รู้สึก
อ่ะตัวต่อไป
นกแก้วน่ากลัว
นกแก้วนกแก้ว
โอ้โห
ขอ
ตรงนี้จะจับหักคอเลยปะ
ขอตัวเดียวก็พอ
เฮ้ยไม่เอามันลอกเลียนแบบเสียงได้ตัวเนี้ย
ใช่
เราสู้กับมัน
นี่เลย
เดี๋ยว
เออ
นั่นแหละ
มันลอกเสียงเป็นแม่กูจะ ร้องเลยนะ
ผมว่า ปลายลิ้นเหรอพี่
โอเค เออ
เราต้องแบบมีความคิดที่แยกแยะเผื่อมันไปแอบที่ไหนแล้วแบบ
ปลายลิ้น
แอบไปบ๊อบข้าวต้มแอบวะไปบ๊อบข้าวต้มไงโอ้โหแย่เลย
ครับครับ
เฮ้ยนั่น
ทำไมเนี่ย
แต่ก็มันไปจะไปแล้วแต่ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เสียงนกแก้ว
โอ้โอ้ เออ จริงไหมเนี่ย
ไอ้
เออ
เฮ้ย
น่ากลัวนะเว้ย
เออกูแยกไม่ออกเลยวะ
ต่อไปสิงโต
โอ้ยไลออนทุกวันนี้ยังให้เมียหาข้าวให้แดกเลยพี่
เฮ้ยแต่ว่า เออ
เออ
มันเป็นคนขี้เกียจเป็นสิงโตอะ แต่ว่ามันเป็นราชาแห่งเจ้าป่าเลยล่ะ
แพนด้า
โอ้โหแพนด้าโง่มากพี่ไอ้ก๊อตคนเดียวพอ
เฮ้ยมันน่ารักนะเว้ยคืออาจจะแพ้ความ
ก็เนี่ย
นั่นแหละ
น่ารักของมัน
มันแพ้ความโง่ตัวเองมันยังจะสูญพันธุ์อยู่เลยไอ้แพนด้าพวกนี้
เฮ้ย
เหี้ย
เราจะเขียนลงในวิกินายด่าแพนด้าเราไม่ชอบนายวะ
ไอ้ พี่ตาเนี่ยเอาคลิปนี้ลงนะ
ความน่ารักของมันนะอยู่ในใจเราเสมอ
โอเคงั้นให้ไหวชิว นี่100
โอ้โห
โอ้โ
คน
นี่ไง
ห
ลิง ฮะ
เราก็เคยต่อยกันมาแล้วนะใน Roblox อะพี่ สูสีว่ะพี่
ดูสี่อ่ะ
ใช่ผมต่อยกับมันแบบ
สี่คน100คนเขายังไม่ไหวเลยนะ
เออ100 คนยังไม่ไหวเลยมึงจะบอกว่ามึงคนเดียว
โอ้ เขาไม่มีศิลปะ
มึงคน100 คน
ถ้าเกี่ยวอะไรกับศิลปะวะ
ผมคว้าเราอย่างเงี้ยผมก็จะทำตัวแบบลื่นเหมือนปลาไหลมันก็จะหลุดออกมา
เอ้ยเออ
ผมสวนมันได้อะ
เอากูใส่ tier เพิ่มได้ไหมวะเหี้ยมันใส่ tier เพิ่มไหนว่ามีไอ้ก้อนคนเดียวพอไงพี่คนเดียวพออีก
<laughs>
อ่ะต่อไป
ไม่เอาอย่าพูดกลัว
อุลังตัง
โอ้ย
เฮ้ยมันเหมือนกูที่สุดแล้วนะเว้ยตัวเนี้ย
ใช่เหรอ
โอ้โห
เออแบบว่ากูเดินเดินเข้าไปแม่งยังแยกไม่ออกเลยนึกว่าฝูงเดียวกัน
เออสูสี
สูสีพี่
ให้อยู่หลังหมีกับเต่าอ่ะ
แต่ถ้าเกิดให้กูปลอมตัวเป็นลิงก็ได้นะ
ฉลามฉลามขาว
โอ้โห เมื่อวานผมเพิ่งไปซัดกีบมันมาเนี่ย
โอ้
ต่อยกีบพัก
เฮ้ย
โหดจังวะ
เหี้ยมัน โหดโหดเฮ้ยพวกกูต้องเพิ่ม tier ว่ะโอเค ฉลามไอพีไหวอ่ะ
ไหว <laughs> ไหว
ไหวคนเดียวอ่ะ
ไหวคนเดียว alligator
อันนี้มันอ้วนนะมันจะวิ่งตามมันไม่ทันหรอกเว้ยดูดิ
วนพ่อมึงอะไปบอกอย่างเงี้ย
เราต้องสู้นะเว้ยเราต้องสู้ให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเงี้ย
เฮ้ยชอบ
มันสู้ไม่ได้
ม้า
โอ้โหยไม่อยากจะพูดอะ
ไป ไปอยู่กับม้าลาย
หมา
ชีต้า
ติดเป้ง <laughs> มาติดเป้ง
เฮ้ย ชีต้าอาชีต้า
โอ้โหยไอ้ก๊อตคนเดียวพอ
จริงปะเนี่ย
เออ
ก็ไหวอ่ะ
พวกกูยังไม่รู้เลยนะเนี่ย อาจจะไหว
ไหวอ่ะก็ชีต้าเลยนะ
เก่งจังวะ มันวิ่งเร็วไม่ไหวหรอกเขาขึ้นไป เร็วเกิน โอ้ยตัวนี้น่ากลัวมากเลยโกลเด้น
แต่แบบเรา
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอพีว่าไงตัวนี้
ยากว่ะพี่
ไหวไหวชิวมันมั้งเนี่ย
อะไรนะ
พูดยากเลยโกลเด้น
นี่ คุณแพ็คคือแบบว่า
นะ
ไอพีมันมีชีวประวัติเฉยดินะ
อ๋อเหรอ
เออ
คนมีประวัติเหรอ
แต่มันยอมตั้งเป็นหน้าปกเลยนะเห็นป่ะ
ยอมเลียดีกว่าพี่
อ๋อ
โอ้ยยอมเรียน
ยอมโดนดีกว่า
ทำไมไม่เข้าไปช่วยอย่างนี้นะอยู่หน้าช้างเลย คือเรื่องนี้ก็คือ แบบว่าผมจะ พูดให้ก็ได้นะครับคือแบบว่า
ผมโดนหมาเย็ดพี่ตอนเด็กผมโดนหมาเย็ด
ไอพี โอ้ยเหี้ย
เซนเซอร์เซนเซอร์
คุณจะ
ไม่โหมันยังไม่เข้าไปเลยไม่นับ แค่จ่อๆเฉย
ไอ้เหี้ย แล้วมันเสร็จกับกางเกงกูไหมล่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้กูกลัว
เฮ้ยนกเขาแมว
ตัวนี้กูกลัว
นกฮูก
แต่ว่าตอนนั้นแบบก๊อตกับพีไม่อยู่ไงตอนนั้น บูมน่าจะอยู่แต่บูมไม่ได้อยู่ไม่ได้เข้ามาในดิสวันนี้ ที่กูกลัวผีนกแสกอะนกแสกมาร้องแล้วกูวิ่งเข้าบ้านเลย
ทำไม ผม
ๆเออ
มันร้องเหมือนคนกรี๊ดอ่ะ
เออโคตรน่ากลัว
มันร้องไงวะก๊อตกูจำไม่ได้ละ
อ้า อ้า
เหี้ย
ลองนี่เลยเพื่อน
โอเค กูจะให้มัน
ขนลุกเลยอ่ะ
อยู่หลังมังกรมาดูกู วาน
เออจับมือ
ฮะ
น้ำเงินวานสีน้ำเงิน
วานโอ้ยผมกับไอ้ก๊อตเพิ่งไปล่ากันมากินเมื่อเช้าเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห
เก่งจังฮะ
แต่เกือบโดนจับแล้วเขาไม่ให้ล่าวานผมเพิ่งรู้
เหี้ย
อ๋อ
งั้นก็ปลายลิ้นไปเนาะปลายลิ้น
ไปลิ้นไปลิ้นยากเกือบพี่ล่ายากเหรอ
วัว
โอ้ยวัวผมคนเดียวพอ
เฮ้ย
ได้เหรอสู้ยังไงอะ
อ่า
เก่งยังอะ
จับนมมันน่ะเว้ยมันจะร้องโอ้ยโอ้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูต้องตัดเสียงที่ออกจากคลิปแน่เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ฮารัสเมนวัวแล้ว
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้เหี้ย
แล้วจับนมวัวเหรอ
เออโอ้ยมันเหนียวเหนียวเว้ย
เฮ้ย
เกือบดูดอ่ะเกือบก้มไปดูดเลยอะ ไม่ต้องกองอ่ะอันนี้ก็น่า
โอ้โห
ลงมา
สงสาร โอ้ย ถ้าแข่งเรื่องนั้นกับผมอ่ะ มันไม่ได้ครึ่งผมหรอกพี่ไอ้ก๊อตคนเดียววะ
เดี๋ยวคุณแพ็กว่าไงคุณแพ็กว่าไง
นะ อืม ตอนคนเดียวก็ไหวมั้ง
เออก็เขาเนื้อไหวก้อนไหวปะสรุปก้อนไหวใช่ปะ
แต่ระวังโดนน่าจะบาน
ไว้
ไหวเหรอ
ลงมามันสัตว์ขี้เกียจนะ
เออ
เออถ้าก็โดนมันจับผิดท่าทำไงอ่ะ
ใส่กับมันเลย ก็ทำกับมันอยู่อย่างนั้นแหละ
โทร
โอ้โห
จนกว่ามันจะพอใจ
ให้ ฟรีมาซุกี้ด้วยพี่
เอ้ยกูอยากเอา
โอ้ยแพ้ภูเขา
เฮียตัว อุ้ย
ไอ้แพ้มัน
นี่น่ากลัวนะ
วิ่งโหม่งนะ
ซาตานพี่
ซาตาน เออซาตานนะ
เฮ้ยกลัวกลัวเมื่อเช้ามันโหม่งกูไปเกือบถึงถนนน่ะ
โอ้โห
จริง
ไอ้เหี้ยกลัวสัตว์ทุกตัวที่แม่งสู้ในเรื่องแม่งเกิดขึ้นแบบตอนเช้าไอ้เหี้ย
อืม
<chuckles>
กิจกรรมเยอะ
ตอนเช้าในวันเดียว <chuckles> เออ
อ่ะกูให้อยู่หลังหมาเพราะว่าซาตาน โอเคหมด
ๆพี่นัท
แค่นี้แหละ
อยากจัดเทียร์หนังผีอะพี่
จัดแล้วนะ
หนังผีไทย
ผีไทยเหรอเอ้ยเอาไว้รอบหน้าเอาไว้รอบหน้าดีกว่า
ใช่ โอ้
ผีได้น่ากลัว
คนแรกก๊อตแนะนำตัวสิ ไม่ต้องพูดชื่อจริงนะ
ผม บอสครับโตใน ย่าน
ไม่ต้องพูดขนาดนั้น
เอสวาซิโก
โอเคเยี่ยม
ฮาวัส
เอาคนต่อไปพีว่าไง
สวัสดีครับ ผมทีนะครับ ขอเสียงคนที่จะมาดูผมหน่อยครับ
เอ้ย
โตพี
คนต่อไปคุณแพ็ค
สวัสดีครับแพ็คครับ อีกที่หนึ่งก็ป๋า